ถึงวันที่ 28 นี้นะครับ จะได้รับสิทธิ์ทำเวิร์กช็อปในระบบ Zoom กับผม 3 ชั่วโมงเต็ม ในวันที่ 4 ธันวาคมนี้
ออนไลน์ใช่ไหมคะ
ออนไลน์ ท่านที่ต้องการใช้บัตรเครดิต ใช้บัตรเครดิตได้นะครับ มีเพิ่มค่าธรรมเนียมนิดหน่อย ลดให้เป็นพิเศษช่วงปีใหม่นะครับ เป็นการ มอบของขวัญให้ และต้องการแบ่งชำระไม่ได้ใช้บัตรเครดิตนะครับ ต้องการแบ่งชำระกับทางเราเนี่ยติดต่อมาที่ LINE @โค้ชตุ๊กตา มีระบบแบ่งชำระให้นะครับ ตอนนี้ ใครที่สนใจเรื่องการจูนจิตกลุ่มแบบเจอตัวนะครับ เรามี กิจกรรมเวิร์กช็อปจูนจิตกลุ่มแบบเจอตัวในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ
เย้
ที่โรงแรมมีมีนะครับศรีนครินทร์นะตรงข้ามพาราไดซ์พาร์คนะครับ นั่งรถไฟใต้ดินสายน้องเก๊กฮวยมาได้นะครับ เข้าไปในซอยนิดเดียวเองนะครับ อาหารอร่อยมี coffee break กินข้าวกัน กินอาหารกลางวันกัน งานเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ได้จูนจิตกัน ได้ทำเวิร์กช็อปร่วมกันกับผมกับโค้ชตุ๊กตา แบบเต็มๆต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ จูนจิตกลุ่ม
จูนจิตกลุ่ม
ตั้งรหัสจิตความรวยครับ
เย้
วันนี้ความรู้เรื่องความรวยแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ยังตั้งคำถามเหมือนเดิมกับเหมือนเมื่อ 10 ปีที่แล้วว่า จะมุดเข้าไปได้ยังไง แล้วมีคำพูดคำว่าสร้างกระแสนะครับ เอ๊ะกระแสมันคืออะไร มันมี2อย่างนะครับ คุณเป็นผู้สร้างหรือว่าคุณอยู่ในกระแสที่มีคนสร้างและคุณอยู่ในกระแสนั้น ถ้าเราต้องการที่จะเข้าถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เราต้องเรียนรู้การอยู่ในกระแสที่คนอื่นสร้าง และรู้จักตัวเองว่ามันใช่หรือไม่ หลังจากนั้นก็พัฒนาการไปสู่สภาวะของการเป็นผู้สร้างกระแสนะครับ มาตั้งรหัสจิตความรวยด้วยกันนะครับ ด้วยการทำเวิร์กช็อปร่วมกันนะครับ ก็ตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ ถ้าเริ่มได้ก่อนก็เริ่มเลยนะฮะ ถ้ามากันพร้อมนะงานนี้รับแค่ 20 ท่านเท่านั้น ตอนนี้ราคา 14,900 บาทนะครับจาก
สุดยอด
30,000 บาทนะฮะ ตอนเช้าจะมีกิจกรรมที่เราจะได้เร่งอานุภาพของพลังจิตกัน เวลาที่เราอยู่ในสภาวะที่มันเฉยๆที่มันเหนื่อยๆที่มันรู้สึกว่าอะไรก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยกระแสของจิตเราเนี่ยมันจะพุ่งไปด้วยความเร็วที่ไม่สม่ำเสมอ และอยู่ในคลื่นความถี่ที่ต่ำแต่ในขณะที่ สิ่งที่เราปรารถนา ถ้าเรา มีดวงตาเหมือนซุปเปอร์แมนเนี่ยซึ่งมองเห็นรังสีมองเห็น cosmic มองเห็น คลื่นออร่าของมนุษย์เนี่ยสามารถบอกได้เลยว่ามนุษย์คนไหนมีพลังอานุภาพของจิตที่พร้อมจะประสบความสำเร็จบางทีพร้อมแล้วนะ เขาเหลือเพียงแค่เวลาแต่ถ้าอยู่กับเวลาไม่เป็น คุณก็จะพลาด สภาวะที่เราจะเข้ามาเรียนรู้ฝึกฝนกันนะครับ ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ คือการสร้างนะครับ ไม่ใช่สร้างโดยลำพัง ไม่ได้สร้างแบบ home alone โดดเดี่ยวผู้น่ารักนะครับ แต่เป็นการสร้างกับกระแสที่หนุนส่งให้เราพบความเรียบง่ายสบายและสำเร็จแบบชิวๆซูมออนไลน์ครับ ไม่ได้มาซูมที่บ้านนะฮะ อันนั้นซูมที่บ้านเอากล้องมาแอบซูมที่บ้านนะ ซูมออนไลน์นะครับ ซูมในระบบซูมนะครับ มันจะเป็นการทำเวิร์กช็อป ที่คุณจะได้เคลื่อนเอาพลังข้างในของคุณเนี่ยออกมาแบบหมดเปลือก กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่สำคัญอีกกระบวนการหนึ่ง ซึ่ง ถ้าใครลงทะเบียนภายในวันที่ 28 นี้จะได้เข้ากระบวนการนี้ทาง Zoom นะครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับ และถ้าคุณพร้อมที่คุณจะ อาศัยกระแสที่มันจะหนุนส่งคุณ ร่ำรวยราบรื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวิร์กช็อปเนี่ย ที่จะมอบให้ทุกคนที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 28 นี้สุดยอดมากเลยนะครับ